สาม สองหนึ่งไป
เอาละครับมาแล้วครับ
บอกไม่ดีมันก็น่ะเสียเบิร์ดแล้วลูกพี่
แอดเทวดานะครับ เหน่งน้ำชัยแบกเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวนี้งานแผงเสียเบิร์ดเดียนแค่เลยบ่เห็นแม่ค้าลอตเตอรี่พ่อคน มาของเจ้าขึ้นไปนี่ขอบาทเดียวเท่านั้น
นี่ ชาลิเปานะครับ
มือเศร้าคือว่ามิตรแพรวมาเบิด
โบดหน่อยทิ้งป๋ากำ
เบิดแล้วเบิดจบคือเก่า
มือต่อ นี่คือทีมงานของแอดเทวดานะครับนะเขามาทำการจุดที่สนามบ้านเหล่าน้อยนะครับนะป๋ากำกำลัง จะเอาธงออกจากหางนะครับ
ลอตเตอรี่เอ๋ย โอ้ มาหลายครับเลย ลอตเตอรี่ปลอม
ไอ้ที่เอ้ยเพิ่นบอกกันไว้ว่าสิจ้างมาล่ำมาเรื่องเลยเลยมาแรง เออเกิดรางวัลที่หนึ่งสิจ้างมาล่ำมา ยกเลิกแล้วนะครับ
มาถึงสามทุ่ม
เอาละครับแอดเทวดานะครับแอดเทวดาอยู่ในช่วงของการผูกล็อกหางนะครับพี่เลี้ยงกำลังประคบประงมนะครับ ทีมงานถือว่าเป็นทีมงานชุดใหญ่นะครับในวันนี้นะครับแอดเทวดา ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ในการติดตั้งบั้งไฟนะครับแอดเทวดานะครับบั้งยาวบั้งแรกของค่ายในปีนี้นะครับนะพี่น้องมาลุ้นแล้วก็มาเบิ่งว่าผลงานจะออกมาในรูปลักษณ์ใดนะครับ เท่าไหร่วะสามเมตรเท่าไหร่สามสิบแปด
สามเมตรสามสิบ เจ็ดบางนี่
สามเมตรสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเซนประมาณนี้นะครับ รอเลขกำกับสักครู่นะครับชาดิเปา แล้วก็ทีมงานนะครับนะ ก็รออยู่หน้าฐานนะครับ นี่คือทีมงานของแอดเทวดา ยังรอเลขกำกับอยู่นะครับสำหรับแอดเทวดา
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับหกสิบห้าสิบวิ สามร้อยหกสิบห้าลากสี่ร้อยสิบคะแนน
เอาชัดเจนครับกับเลขกำกับนะครับ
กับที่งานของแอนเทวดา
สามร้อยหกสิบห้าลากถึงสี่ร้อยสิบวินะครับเอาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับมันๆนะแอดเทวดา
กับทางผ่านทางขวาเพียบเพียบให้ทั้งกันหน่อยนะครับ
นี่เลย
แอดเทวดาครับแอดเทวดา
ด้านในเรียบร้อยบ่ท่านด้านใน
เป็นบังยาวบังแรกของค่ายนะครับ
ไปแล้วนะ ไม่มีใครยกมือ
ข้อมูลมาแบบนั้นนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา
ขอให้ทีมงานหมันๆนะ
ตกใกล้ๆได้หลายๆของทีมงานแอดเทวดาจงโชคดี
แอดเทวดา
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย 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 บังไฟบังยาว ขึ้นกระจายยาวอีหลี
การเดินทางดีเยี่ยม
โอ้เฮ้ยครับ
วางไป นี่คือแอดเทวดา
โอ้โหครับ
สี่สิบวางไป
สี่สิบห้า
แอดเทวดา
วางไปอีก
อ่ะระบบคอ
อ้าว ตีลังกาวุฒ
เอาลุ่นกันไปครับลุ่นกันเบิ่งกันครับ
ครับเขาหนาๆนะครับ
ครับ
ช่วงทองนั้นแวงออกด้วยนะครับ
ดูกันไปก่อนครับ
เรา เราสอดคักเด้อ
เราสอดเบิดนะครับ
ครับผม จากเกือบขึ้นมาสิบห้าเส้น
เอาลุ่นกันไปครับ
นาทีผ่านไป ครับผม ควันก็ยังติดอ่าโปรยปลายลงมาตลอดนะครับ การเผาไหม้ยังบ่ขาดยังบ่สิ้นนะครับ ติดบางๆลงมาเรื่อยๆ บอกไฟเองก็บางจังหวะยังใส่หัวเป็นตัวเดินตัวนำนะเด้อหลานปู่โยมมันเจ้ากันนั่น จำได้ดี
ครับ หลังจากเท่าไล่ๆมาเป็นเท่าผืนๆสามสิบพันแล้ว ขั้นโตมาจะมีเท่าตีก่อนที่หนาและขวางครับ
โอ้รุ่นครับ แอดเทวดา
ออกมาจะมีช่องขาว ขาวเป็นช่อง เบียดด้านซ้ายของกลุ่มพ้นเจ้าของลงมาครับ จากฝั่งเท่ามาชมอ่ะ
กำลังรุนรอดออกมาพี่น้องเมืองในท้องฟ้าแจ้งกันท่าน เมตดีขวางดีครับ รักษาการลงกันอยู่ในรูประเบียบดีตั้งแต่เริ่มต้น เอาเวลาในตอนนี้ สามร้อยกับเจ็ดสิบคะแนนแล้วนะครับ
ครับผมกะคงจะกินกันบอลลงแหละครับ
สามร้อยเจ็ดสิบผ่าน
ครับ
คอยโยกคอยลดคอยเคลื่อน นะ อย่างทำเวลานะครับ ลดระดับลงมา ตามลงมา ตึม สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบนะครับ
ครับลงไฟเพื่อนเบียร์นะครับของไฟสองบัง
แอดเทวดา ยังรอเลขกำกับอยู่นะครับสำหรับแอดเทวดา
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับหกสิบห้าสิบวิ สามร้อยหกสิบห้าลากสี่ร้อยสิบคะแนน
เอาชัดเจนครับกับเลขกำกับนะครับ
กับที่บ้านของแอดเทวดา
สามร้อยหกสิบห้าลากถึงสี่ร้อยสิบวินะครับเอาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับมันๆนะแอดเทวดา
กับทางฐานทางขวาเพียบเพียบให้ทั้ง จักหน่อยนะครับ
แอดเทวดาครับแอดเทวดา
ด้านในเรียบร้อยบ่ท่านด้านใน
เป็นบางยาวบางแรกของค่ายนะครับ
ไปแล้วนะ ไม่มีใครยกมือ
ข้อมูลมาแบบนั้นนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา
ขอให้ทีมงานหมันๆนะ
ตกใกล้ๆได้หลายๆขอที่งานแอดเทวดาจงโชคดี
แอดเทวดา
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย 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 บังไฟบังยาว ขึ้นกระจายยาวอีหลี
การเดินทางดีเยี่ยม
โอ้เฮ้ยครับ
วางไป นี่คือแอดเทวดา
โอ้โหครับ
สี่สิบวางไป
สี่สิบห้า
แอดเทวดา
วางไปอีก
อ่ะระบบคอ
อ้าว ตีลังกาวุฒ
เอาลุ้นกันไปครับลุ้นกันเบิ่งกันครับ
ครับเขาหนาๆนะครับ
ช่วงทองนั้นแวงออกด้วยนะครับ
ดูกันไปก่อนครับ
เรา เราสอดขัก
เราสอดครับนะครับ
ครับผม จากเกือบขึ้นมาสิบห้าเส้น
เอาลุ้นกันไปครับ
หน้าที่ผ่านไป
ครับผม
ควันก็ยังติดอ่าโปรยปลายลงมาตลอดนะครับ การเผาใหม่ยังบ่ขาดยังบ่สิ้น ติดบางๆลงมาเรื่อยๆไฟเองก็บางจังหวะยังใส่หัวเป็นตัวเดินตัวนั่นนะเด้อหลานปู่โยมมันเจ้ากันนั่น จำได้ดี
ครับ หลังจากเท่าไล่ๆมาเป็นเท่าผืนๆสามสิบพันแล้ว ขั้นโตมาจะมีเท่าที่ก่อนที่หนาและขวางครับ
โอ้รุ่นค่ะครับ แอดเทวดา
ออกมาจะมีช่องขาว ขาวเป็นช่อง เบียดด้านซ้ายของคุณพ่อเจ้าของลงมาครับ จากฝั่งเท่ามาชมอ่ะ
กำลังรุนรอดออกมาพี่น้องเบิ่งในท้องฟ้าแจ้งกันท่าน เมตดีขวางดีครับ รักษาการลงกันอยู่ในรูประเบียบดีตั้งแต่เริ่มต้น เอาเวลาในตอนนี้ สามร้อยกับเจ็ดสิบคะแนนแล้ว
ครับผม
สามร้อยเจ็ดสิบผ่าน
ครับ
คอยโยกคอยรถคอยเคลื่อน อย่างทำเวลานะครับ ลดระดับลงมา ตามลงมา ตึม สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบนะครับ
ครับ
เทวดา
นะครับไฟสองบัง